อืม
ส่วนกาละเลขก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชม่ค่ะวันนี้จับตาดูให้ดี
ใช โอ้โฮหลายคนทักมาเยอะมาก อืม
เรามีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากกันนะคุณผู้ชม
เตรียมจดเลยจ้ะ
เตรียมเลยค่ะสมุดปากกาและโทรศัพท์เพราะถ้าจดไม่ทันก็แคปเอานะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ไปเลยค่ะเริ่มกันที่นักร้องหนุ่มสายมูก๊อตจิรพัฒน์นี่คน่นี้ค่ะเมื่อวานเขาถือฤกษ์งามยามดีกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเนี่ยเคารพนับถือนั่นก็คือองค์ปู่พญานาคค่ะคือเจ้าตัวเนี่ยนำมาบูชาที่บ้านเลยนะและอย่างที่รู้ๆกันค่ะว่าท่านให้โชคมาแล้วหลายงวดคุณผู้ชม
นี พันปีที่รอคอย อืม อืม
หลังจากไหว้ขอพรเสร็จปุ๊บอะจุดธูปฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐปั๊บเลยจ้ะ
8 8
ซึ่งเลขที่จุดได้ก็คือพี่แจ๊คเห็นเป็นเลขอะไรคะ
5 เหรอ 865แต่มองตอนแรกแวบแรกเหมือน855
ใช่พี่แจ๊คคิดเหมือนพลอยเลยแต่ว่าน้องบอกว่า865นะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าใครจะมองเป็น855ก็ไม่ผิด
เออ อา อา แล้วแต่
ไม่เพียงเท่านั้นค่ะน้องก๊อตเนี่ยเล่าให้น้องรถเบนซ์บันเทิงไทยรัฐของเราฟังด้วยนะว่าตอนนี้กำลังสร้างองค์ปู่อนันตนาคราช 9 เศียร
อ๋อนี่ ไงๆ ค่ะ
ซึ่งสร้างอยู่ที่บริเวณบ้านนี่แหละนะ
อืม
องค์ปู่เนี้ยมีความสูงอยู่ที่179เซนติเมตรเท่ากับความสูงของผู้ชาย1คนเลยนะถูกไหมตามภาพที่เห็นเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
คือตอนนี้อยู่ในช่วงของการลงสีแล้วก็ติดเกล็ด
ค่ะ
ซึ่งจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ในวันที่5 สิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ อุ๊ยสวยจัง
เดือนหน้า
ใช่ก็ต้องรอดูนะ
นี่ขนาดยังไม่เสร็จเนาะ
ใช
ต้องรอ่ดูว่าจะสวยแค่ไหนแล้วต้องรอดูว่าเขาจะมีตัวเลขมาฝากเราเพิ่มเติมไหม
เออ นี่ไง
เออ
คุณกุหลาบเห็นข่าวนี้บอกว่าสาธุสาธุเลย
ค่ะ ใช่อะทักทายกันมาได้ค่ะอืม
โอ้สาธุสาธุนะคะนี่ตั้ง9 เศียรนะคุณผู้ชมนะ ไปกันต่อค่ะด้านหมอลำสาวน้อยน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อืม
สาวคนนี้ขอใช้เวลาช่วงปิดฤดูการแสดงเดินสายทำบุญไปเลยจ้าเมื่อวานนี้ทัวร์ทำบุญ9วัด9วาคุณผู้
ค่ะ
ป๊าด
ชมค่ะ และจะมีวัดหนึ่งที่เจ้าตัวเข้าไปทำบุญและได้ทำการเสี่ยงเซียมซีมาฝากจ้า
อ๋อนี่ไงหล่นมาแล้ว
ใช่ค่ะหลายๆคนเข้าไปถามอุ๋งอิงลูกหนูเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไรซึ่งน้องก็ได้ตอบมานะคะว่าเลข
อ่าน
CMC ที่ได้ก็คือ
คืออะไรคะ
ตัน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 
เลขหยังเนาะ
27ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
2
สาธุสาธุปังปังหมันหมานรวยรวยเฮงเฮงกันทั่วหน้านะคะ
นี่ไงๆเออ ค่ะจดเรียบร้อยแล้วนะคะ27ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคู่นี้นะคะต้องบอกว่านานทีปีหนจะมีตัวเลขมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐค่ะมาทั้งทีก็3วัดไปเลยค่ะ
ค่ะ
เลิศ
จัดมาเลยค่ะ
สำหรับหนุ่มโชคมงคลหรือว่าโชครถแห่กับสาวนัทภรรยาคนสวยเนี่ยแหละค่ะที่ล่าสุดก็ควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวไปด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นานทีก็นานๆทีมาครั้งนะคะอย่างที่บอกไปจัดเต็มเลยค่ะคือเมื่อวันก่อนเนี่ยหนุ่มโชคพร้อมกับทีมงานเขามีคิวเล่นคอนเสิร์ตที่วัดจุฬามณีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่นี่เขาปังเรื่องตัวเลขนะคะขอโชคขอลาภค่ะไม่พลาดค่ะแน่นอนทำบุญด้วยเลยค่ะและแน่นอนค่ะเลขธูปที่วัดจุฬามณีที่คุณโชคเขาจุดได้ก็คือเลข 472 โอ้โห เต็มหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ไปที่วัดนี้ต่อเลยวัดบางกุ้ง
ค่ะวัดอะไรคะ
ที่นี่ก็คือปังมากคุณผู้ชม
ดังนะที่นี่เห็นดาราไปกันเยอะเลย
ที่ต้องไปไหว้กันตอนดึกๆอ่ะเพราะว่าหลายคนไปแล้วก็ขอได้นะคะ
อ๋อ
ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ค่ะ
อา
ปรากฏนะคะว่าไปที่นี่นะคะ ก็มีตัวเลขเหมือนกันค่ะ
เลขอะไรคะพี่แจ๊ค
แล้วก็ไปต่อกันที่นะคะศาลเจ้าแม่จงอางกราบไหว้และขอพร้ด้วยนะคะ
โอ ค่ะ
ไล่เรียงแบบนี้เลยละกัน
อา
วัดบางกุ้งสรุปเลยหน้าจอนะคะ
ค่ะ
963 ค่ะ
อืมเลขสวย
ส่วนเลขที่ศาลเจ้าแม่งูจงอางนะคะ ก็คือ
ค่ะ
418 เนี่ยข้างๆสรุปรวมเลยนะคะเนี่ยย้ำนะคะ
อุ๊ย 84 มาแล้วเนี่ย
วัดจุฬามณีก็คือ 472 คือซ้ายสุดนะคะ ตรงกลางคือ
ค่ะ
963 ที่วัดบางกุ้ง ส่วนเจ้าแม่งูจงอางเนี่ยก็คือ 418 นั่นเอง
อาจดทันไหมอะจดไม่ทันแคปหน้าจอเลย
หรือว่า 481 ก็ได้ค่ะ
ย้ำอีกทีนะว่าลอตเตอรี่งวดนี้ออกอีกครั้งนะ
นะ
31 กรกฎาคม
คะวันที่31 กรกฎาคมเลื่อนมาจากวันที่1
ใช่
ใช
เนาะ
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
่ ค่ะส่วนคนนี้ต้องบอกว่าปังอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับพี่แก้วฟ้าสาเพชรค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะพรที่ขอพ่อปู่สำเร็จตามที่หวังค่ะ
อืม
ซึ่งงานนี้พี่แก้วฟ้าของเราก็เล่าให้น้องรถเบนฟังนะคะว่าเมื่อวานนี้เดินทางไปที่อาสมฤาษีเนรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพื่อทำการแก้บนปู่ฤาษีพรหมเมธค่ะ หลังขอพรท่านได้สำเร็จนะคะ ก็เลยนำข้าวต้มมัดจำนวน100มัดเนี่ยค่ะตามภาพเลยค่ะ
ค่ะ
ขนมกล้วยจำนวน100กระทงมาแก้บนกับพ่อปู่ตามสัญญานะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าที่นี่ที่ต้องกลับมาแก้บนครั้งที่2เนี่ยเพราะว่าขอแล้วได้เรื่องงาน
อุ๊ยปังไม่
ค่ะ
สมหวังเลยคุณผู้ชมยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ
ไหว ค่ะ
พี่แก้วฟ้าก็ขอเอาใจแฟนๆบันเทิงไทยรัฐค่ะ
อืม
จุดธูปเสี่ยงโชคให้กับแฟนๆค่ะ
อุ๊ยเลขอะไรอะ
นี่คุณผู้ชมพี่แกบอกว่า 917
เออแต่ดูไปดูมาก็คล้ายๆ977ไหมพี่แจ๊ค
แต่ส่วนตัวมองเป็น 317 นะ
อ้าวเหรอ
นะคะ
อา
ก็เอาเป็นว่า
เชอรี่มองเป็น 917พี่แจ๊ค
แล้ว ก็มันอยากไงแล้วตรงหัวของก้าวมันแบบจ
เออ อา
ตาใครตามัน
างๆ
ๆๆแล้วแต่ว่าใครจะมองเป็น่เลขอะไร
ใช
ใช่ค่ะ
แฟนๆ